ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
อาเฮิมอาเฮิมอาเฮิมฮัมนี่มันเกมอะไรครับเนี่ย Valorant เลโก้อย่างนั้นเหรอ Valorant เลโก้ในเกม Roblox เนี่ยนะ ไหนดูหน่อยเซลมันจะมีสักแค่ไหน ส่วนของ store มันยั่วยวนผมเหลือเกินอ่าซื้อกล่องซูม ซื้อกล่องซูมแล้วเราจะต้องใช้สองร้อยเครดิต เรามีเครดิตศูนย์แสดงว่าถ้าผมอยากได้ skin ปืนเทพ ผมจะต้องเติมตรงนี้ถูกไหมงั้นเพื่อคลิปนี้ผมจะเติม พันห้าร้อย Robux แล้วกันนะครับผมเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ผมตอนนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ผมได้หล่อเท่นะครับเพราะว่ายิ่งคุณกดไลค์ปุ๊บคลิปผมจะได้ขึ้น feed ไงช่วยกดหน่อยนะสุ่มอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยไม่ค่อยมีสวยแต่ว่าลองสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไปใช่ปะสุ่มไปเลยครับ สีม่วงคือดีสุดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะสีดำปะวะไม่รู้ว่าอันสีอันเนี้ยอันนี้อันนี้คือดีสุดไม่ใช่เหรอ เยดโดเกินปุยมุ้ยเมื่อกี้เราได้ของที่เกือบจะดีนะอันนี้เอ้ยเอ้ยอันนี้คือแย่สุดนี่อันนี้คือยากสุดอ๋ออันเมื่อกี้อันนี้คือแย่สุดโอเคอีกสักรอบหนึ่งไปอยากได้มีดคาเลมบิดไอ้น้อง เออเยี่ยมไปเลยคาเลมบิดกู ลุยมีดไป มีดไป เอ้ยโอ้ อีกแค่หนึ่งเองไม่ได้โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะใส่แบบตามที่ผมมีไปก่อนแล้วกันนะโดนูเปอร์นูเปอร์เคยเล่นบ้างแบบเนี้ยพี่ไม่สามารถไอ้นี่ได้เหรอเรากดซื้อของไงอะ
โอ้พี่ กดบีปะนี่เหมือนวาโลเลย
กด B ครับกด B
โอ้โห
เหมือนวอลโลเลย
<laughs> อ่าเหมือนไปเลย
เราเป็นฝ่ายอะไรครับเนี่ยตั้งรับก่อนเหรอ
ฝ่ายรับครับตอนนี้เป็นฝ่ายตั้งรับครับแล้วไม่มีใครมา site A เลยเหรอเรามา site B กันหมดเลย
ไม่รู้พี่เหงาอะ
โอ้โหตั้งท่ามาตั้งนานเพิ่งเริ่มเกม
มาดิพี่ไอ้
ไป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 
เอาดิพี่ไอ้กูเอาแล้วพี่ไอ้กูเอามาพี่ไอ้ผมช่วย
อุ้ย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 กูเจ็บกูเจ็บ
หัวแตกหนึ่งพี่ไอ้ ว้ากูแตก
เฮ้ยกูแตกไม่นี่คือตาทดลองใช่ไหม
เนี่ยเป็นแบบ
ไม่ครับเริ่มแล้วอันนี้คือเริ่มแล้ว
โอเคเยี่ยมไปเลยเอ้น้องเจอได้บอกพวกมันมาทั้งแก๊งเลยต้องพี่อ้อมหลังมา
มันมา mid แล้วมันมา mid เยอะมาก
พี่พี่หลังพี่
เพื่อ
กล้องตาย
กลายเป็นศพไปแล้ว
ใช่ เมาส์ผมเร็วมากผมต้องปรับเมาส์ก่อน
เชี่ยตัวละครเลโก้วิ่งหนีกู
สวยพี่
เฮ้ย
มันโผล่หน้า พี่แน่
Last player standing.
เฮ้ยเหลือพี่คนเดียวแล้ว
หือ หือ เอาดีเจอพี่ไอ้
Bomb planted.
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เอาดีเอาดี
โคตรเก่ง
โอ้เราเขา reload ทุกการยิง
อัน อันนี้ต้องเก็บปะ
One enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งพี่ไอ้มีเหลือตัวหนึ่งพี่ไอ้
เอาพี่ลืมพี่นึกว่ามันตายหมดแล้ว
แย่แล้ว <laughs> เกือบรอแล้ว
ตอนเล่น้อง
เดินตามดีกว่าจะตายไวๆ
เอา จักแข่งกู
อุ้ยศพเยอะจังเลยแถวนี้อุ้ย
อุ้ยเพื่อนอ้อมหลังนี่ไงเพื่อนเอาลูกซองแดม
One enemy remaining.
ยิงมันพี่ไอ้
เฮ้ย
เจ็ด
เยโดเหมือน Valorant จัดอะดูตอนกดแท็บมีบอกนะเพื่อนซื้ออะไรบ้างอะเย็ดเค
มีบอกด้วยนะว่าตาต่อไปเราจะเหลือเงินเท่าไหร่
โอ้โหระบบเกมดีเกิน
มันมันกดคลิกขวาขอปืนขอปืนด้วยนะคลิกขวาขอปืนเพื่อนได้ด้วยนะ
เย็ดโดเหมือนจัด
ให้เพื่อนซื้อปืนให้ได้
เหมือนจังเลย
เฮ้ยมามามา
One enemy remaining.
เฮ้ยผมช่วยเองขออนุญาตขออนุญาต
เฮ้ยเพื่อนอย่างโหดจังหวะนี้
ขออนุญาตลาด
อยู่แล้วเฮ้ยเอาจบแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ๊ยตา
ตายหรือเปล่า
ตา
ไม่ไม่ตาตาตาลาย อารมณ์เหมือนโดนตัวฟินิกซ์เลย
เฮ้ยกูไม่น่ายิงรัวเลยกูจะจะสเปรย์ไอ้นูเปอร์นูเปอร์ถืออะไรแมลงทอดอ่ะเพื่อนทำเกมผมทำทรงของผมครับพี่จะปานี้เข้าไปนะนูเปอร์
ผมเป็นปลาสโมกหรืออะไรไม่รู้อะนี่นี่นี่กลางวงโอ้ยโคโน่
มีคนมา
วิ่งแย่แล้ว
ตาย
ตาย บอกแล้วมันชอบเข้าท่อมันเป็นรัตทุย
พี่วิ่งแล้ว
เผื่อผมเอาแมงปอทอดบินไปแล้ว
เฮ้ยพี่วิ่งอยู่แล้วพี่ฆ่าไม่ได้วะ เฮ้ยเอ้ยกูสั่งวิ่งมาไอ้ไอ้ skill นี่แม่งวิ่งแล้วยิงไม่ได้
ใช่ต้องหยุดวิ่งก่อน พี่ต้องหยุดวิ่งก่อน ใช่ครับ <laughs> มันต้องหยุดวิ่งก่อน
แล้วไม่บอกพี่พี่ก็วิ่งเข้าไปใส่แบบกาแบบเต็มเหนียวอะเตอร์เขาด่ากล้อง cheater ไว้ตายแล้วครับตักปลาครับได้ปลาดุกคลองเตย
เออ
นายแฮก <laughs>
ว้า
ไออ่อนด่ากู hack เหรอด่าพวกกู hack เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยก็ไม่ถูกใจเมื่อกี้เห็น
ไม่ชอก
ไหนมันเข้าซ้ายยัง
มันอยู่ตรงเนี้ยนั่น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  ไม่ มันผมมัน <chuckles> เหมือนมันจะเข้ารูอะเอาแมงปอทอดไหมพี่พี่พี่ต้องโชว์แล้ว
โดนหนึ่ง เอาโดนลัด็
เจ ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยหลัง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 
ตายหนึ่ง
สวยพี่ไอ้
หลังนะหลังนะพี่พี่โชว์พี่ต้องโชว์ละ
เราไม่เอาสักหน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะเอ้ยไม่เอาอ่ะเอ้ย
เอา
ได้ปะ
เฮ้ย
Last player standing.
what
ซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อน
ไม่พี่ยิงมันไปโคตรเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเดินมานัดเดียวร่วงเลย
นี่พิมพ์ไปพิมพ์กลับไป nice hack
ไรแฮก
<laughs> อย่าปากแจ๋วไว้ก่อนครับน้องดูสไนพี่นูเปอร์
สวยจังเลยไปสุ่มมาเมื่อกี้เนี่ยบินไปเลยแมงปอ
แน่นอน
แมงปอ
พี่ยิงโดนแต่ว่าพี่ตาย
ขึ้นขวาเลยแล้ว กัน
One enemy remaining.
เจ็ดโด โหจัดจบแล้วหาเก็บปืนหาเก็บปืน
เลือดเหลือเจ็ด
ขโมยขออนุญาตขออนุญาตเด้าเฮ้ย
อ๋อมัน
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เออตรงตรงที่ระเบิดผมแตกนั่นแหละสวยมากเลยพี่ไอ้
พี่ไอรับจบ พี่ไอรับจบเลย
จบเองน้อง
<chuckles> พี่ไอรับจบเลย
แต่เกมนี้แม่ง แม่งเถื่อนอย่างหนึ่งแม่งแบบว่าคนตายแล้วยังไอ้นี่ด้วยนะ
ซ้อมศพด้วยเนี่ยเดี๋ยวซ้อมศพ
เออกูซ้ำศพด้วยดราม่ากูเด้
พอวัยรุ่นเนี่ย
กดวายกดวายเหมือนวาโลเลยวาโลเลยแบบวาโลเลย
กดตัววายดู skin กดตัววายดู skin
อุ้ย skin ก็สวยเหมือนกันเนี่ย original
<laughs> original
<laughs> พี่ไปท่อ
<chuckles>
มุดท่อไปล่อเธอ
มุดท่อไปล่อเธอใช่กู impostor ไอ้นางเฮ้ย
<chuckles>
ใช่ใช่วงน้อยมาก
เอเอ้ย
เฮ้ยมันไปมันนะพี่ไอ้มันไปมันไป
เอ็ม เอเอ เฮ้ยยิงไม่โดน
โดนแน่
ไม่เป็นไรพี่ผมแพ้นผมแพ้นผมแพ้นแล้ว
โดน
ผมอยู่
Bomb
โดน
site B
โอ้ย
planted.
โดนแน่
กูปาระเบิดตุ้มเฮ้ย
สาม สอง หนึ่งปาระเบิด
One enemy remaining.
เฮ้ย เอ็ดโดล็อกตัว
สโมก
เฮ้ย
Last player standing.
แล้วมาเอาสไนมาจ่อหน้าเลยอะ
ชนะละพี่ชนะละ
ปืน
โอ้
<chuckles>
<laughs> ปืนทะลุหัวไอ้น้อง
<chuckles> ปืนทะลุเลโก้เลย
ปืนทะลุเลโก้
โอ้ชนะละพี่ชิว
ไอ้พวกกระชอกเนี่ยมันทำไม่ได้วะ
<chuckles>
อุ้ยเฮีย
ๆไก่จัด
มันล่องหนมันล่องหน
จาก ไม่ไม่มันอันนั้นมันเป็นเหมือนแบบมันถอดจิตดูมาส่องเราพี่
มุดท่อไปรอบตัว
ผีร้าย
ไอ้ผมมาอ้อมหลังพี่
วิญญาณร้าย
ใช่ไม่ใช่วิญญาณร้ายระวังนะพี่
<chuckles> วิญญาณ <laughs>
เฮ้ยมันยิงมั่วเลยวะ
<chuckles> มาวันงาน สแกนเลย เจอแมงปอหน่อย ไม่เห็นวะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไง
โอ้พี่โดนพี่โดนพี่โดน
ยิงมั่วยิงมั่วโดนด้วย
One enemy remaining.
ยิงมั่วแล้วโดนด้วยเข้าหัวซะด้วย
อา อุ้ยมันตายแล้ว
เอามีดตุยตูดมันพี่ไอเอามีดตุยตูดมัน
เฮ้ย
เฮ้ยชนะแล้วเหรอ
โอ้ยเกมนี้ไม่หนุกเลยมันเลือกเซิร์ฟได้ด้วยเหรอพี่จะเปลี่ยนเป็น
<laughs>
ครับ
เอเชีย
เฮ้ย อ้าวไอ้ตัวไหนดี
West นะ
East นี่คือล่างเหรอ
เออเอสแล้วกันเฮ้ยเราเฉียงเหนือหรือเฉียงอะไรวะ
แต่แท็กอะ
มันเอเชียเหมือนกันนะ
เฉียงไปข้างหลังแล้วกันนะ
<chuckles> เฉียงข้างๆ
เฉียงขนาดไหนวะ
เป๋ไปทางซ้าย
เฮ้ยอย่างนั้นเขาเรียกว่าเฉียงอะไรพี่
เฉียงซ้าย
<laughs> นึกว่าจะมีเฉียงใต้
Match found.
เฮ้ยโอ้โหเจอแล้ว
Match found
โชว์ถึงความบ้าเกมพี่ไอดูมีดในมือผมดิพี่ผมเอามาล่อล่อล่อซื้อพี่เนี่ยพี่ไอ
เฮ้ย
ดูดูมีดในมือผมดิ
ไอ้นี่บ้าเกมมะเนี่ย
นี่มันตึงมันตึง
ไหนอะตัวเมื่อกี้แล้วไม่เห็นตูดมันนะ
มันมาทางนี้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่พี่ไปเล่นตูดมันเลยพี่
พี่ไอระวังพี่พี่ไอเก็บพี่ไอเก็บสองพี่
เฮ้ย
แน่นอนน้อง
ไอตามพี่วิ่งมาวิ่งมาพี่วิ่งมา
ตก
One enemy
ตายตาย
เฮ้ย
remaining.
ตาย
พี่เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ยสี่วิสี่วิผมมีฮิวพี่ไอ สามสองหนึ่ง
พี่ปล่อยแมงปอไปแล้วแมงปอกูหาย
พี่ไอพี่ไอวิ่งมาหาผมหน่อยพี่ไอ
<laughs>
ไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยถือฮิวใส่หน้ามันไม่กูยิงแม่งเลย
มันกัน <chuckles>
ตายไอ้บ้า
เฮ้ย
นี่ผมยิวไว้แล้วพี่ไอผมยิวไว้แล้ว
เกม แต่เมื่อกี้พี่โคตรโหด
เฮ้ยพี่เก็บสามเลยเมื่อกี้อะ
เออยิงนัดเดียวทะลุไปสองหัว
เออพี่ทำไปได้ไงวะพี่
เพราะพี่บ้าเกมไงล่ะครับ
เฮ้ยปาเกมพวกปาเกม
<chuckles>
ว่าบ้าเกมแม่งบ้าเลโก้แม่งเมาเลโก้แม่งเมาตัวต่อย
วาเลโก้ <laughs>
เดี๋ยวเจอแมงปอกูไอ้น้อง
ไปเลย ผมว่าไปลงแข่งไหมพี่ไอจัดทัวร์นาเมนต์ไหม
Bomb planted.
เราจัดทัวร์นาเมนต์เกมเลโก้เลยเหรอ
เออโอ้มันเหลือสองคนแล้วอ่ะเฮ้ยจัง
<chuckles>
ไอ้พวกกระจอกนั่นมันสุกออกไปหมดแล้วเหรอก็วัยรุ่นเลโก้
Easy แต่ไม่ได้ยิงไอ้น้องปากแซบแต่ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้ละพาไม่ยอม
Yes <laughs>
ถือตาลปัตรไล่ฟาดเลย
นี่พี่ไอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้แล้วดู
เฮ้ยพี่ อุ้ย
reflex แม่งแม่งสะบัดปืนมา
เย็ด เย็ดโคตรมา
<laughs> นี่เป็นไงอะเจอพี่ไอคลัช
โอ้โหซ้ำศพด้วย
เฮ้ยโคตรเอาสองนี่ขนาดสองห้านั่นแหละ <laughs> เกมนี้แม่งพอพอแบบว่าพอสุ่มไปเรื่อยๆแล้วแบบติดไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าติดลม
ติดลม
กาชาเลโก้
เออเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะชอบแบบว่าการตลาดมันน่าสุ่มเกิน
<chuckles>
อ่าติดลมแล้วมีติดดินติดน้ำติดหี เฮ้ยนี่มันเขาแบบเขาแบบเขาทรงโคตร
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
X-Shot อะเดินมาแล้วแบบสับมีดฟันรัวๆฟันรัวๆเจอกูฝั่งนู้น
แล้วมันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเรา
อืม
อะไรโก้ไอ้
อุ๊ย
พี่ไอ้ยิงมันพี่
อ้าย หล่น
ไอ้ว่าวทุกนัดเลย
ไอ้มา
ซื้อเกราะ ตั้งแต่ เริ่มเกมไอ้น้อง
ซื้อกอดเต็มเล
<chuckles>
ย
โคตรเก่าเกมอ่ะซื้อของแบบของเต็มขู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามของไม่เต็ม
เราจะร่ำรวยอยู่นะ
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามซื้อกอดก็หมดตังค์แล้ว
ไม่เงินมันน้อย เออมันมันได้วางระเบิดด้วยว่ะ
<chuckles>
แมงปอ
ไปเลยแมงปอ
แมงปอทอด
เฮ้ย
แมงปอฝั่งมันสแกน
แตก
สแกนอะไรอะ มันกาง มุ้งเห
One enemy
แตก
รอ
remaining.
กลัวยุงกัดเหรอ?
โหแตกหมดเลยเฮ้ยกูชี้ปะเนี่ยขอโทษขอโทษขอโทษโปโปดีโปดี
เฮ้ยเอาเอา
Aimbot
Flawless.
ตาย
คุณใช้ Aimbot ใช่ไหม?
โอ้ เกือบเอ็ดอยู่แล้วอ่ะ
วายกระจอกไอ้นาง
<chuckles> นี่ไง ซัม Samsung
เฮ้ยมีคนออก
เฮ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
อาเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่ม
YouTube
Loop เดิม Loop เดิม
ออกแล้วเนี่ย
ฝากช่องหน่อยเฮ้ยยิงโหดเดี๋ยวให้ฝากช่อง
เฮ้ย คนดังออกไปแล้วเหรอ เฮ้ย ยังไม่ออก อุ๊ย
<laughs> ยัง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 
คนดังยังอยู่คนดังนี่อาจจะ live stream อยู่เพราะดังจากยูทูบเบอร์หนึ่ง
อุ๊ย
อ้าวเหลือสามคนแล้ว
ร้อยสามสิบล้าน sub เอฟ
<chuckles> เอฟ
ซีน้อง
ซี <chuckles> เอฟ ซี อะน้อง
มีคนฝั่งมันออกไปแล้วสองคนมันอยู่ข้างหน้าพี่
ไหนพี่ไอ้
มันจะเดือดเลย
มาผมมาช่วยแล้วพี่ไอ้
One enemy remaining.
ตาย
อุ้ยพี่ไอ้กูใส่สุดนำทางเอ้าจบแล้ว
ชนะแล
เฮ้ย
้ว
อ๋อมันเอ้ยมันมีสี่คนแล้วมันมีสี่คนแล้วมันมีสี่คนแล้ว
อุ๊ย เอาออกไปแล้ว
เออ เข้ามาเจอนำแค่สามออกเลยเด็กเล็กเอ้ยเอาเหลือสองแล้ว
ยูทูบเบอร์ใจเด็ด เหลือสองแล้วเหลือ สอง อุ๊ย แต่ว่ายูทูบเบอร์คิวไป สิบ เลยนะ
โอ้
เจ้าของแมปแน่นอน
แต่ว่าหนึ่งแม่งทะลุ ทะลุกำแพงมายิง
อ้าวแม่งแอด
<chuckles> เอาอาร์ พี จี ไล่ยิงนี่ฮาเลยนะ
แม่งแอดมินเลโก้ละ
ตูมนะมันจะพอดีเว้ย
อุ้ยมันยิงมันยิงมามันยิงมา
ว้า
เฮ้ยทำพี่ไอ้นี่ไงมัน
One enemy remaining.
เพื่อนระเบิดไฟเลโก้ไปเลยน้อง
พี่ไอ้ผมกำลังทำภารกิจชั่วร้ายมันอยู่ขวาพี่ไอ้ระวัง
โอ้ยพี่
Last player
เฮ้ย
พี่โดนหมอกหน่อยนึง
standing.
แย่แล้ว
ไม่แย่หรอกโอ้นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
อืม
ไม่แย่ละ
หวาดเสียว
หวาดเสียวขนาดนั้นเลย
มันกดรหัสมั่วเลย
<chuckles>
Bomb defused.
กดมั่วดิรออะไรพี่ไม่รู้รหัสอ่ะ
ใจสู้จังเลย
มันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะเอ้ย โดนตาย
One enemy remaining.
สวยพี่ไอ้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไก่สนามพี่ไอ้จัดการพี่ผมเจอแล้วมันนั่งโง่ๆอยู่ตรงนี้ทิ่มหลังแม่ง
เฮ้ย
หลังเลย
อุ๊ยปาระเบิดใส่ตัวเองอะน้อง
พี่ยิงพี่ยิงไปแล้วทำไมมันไม่ตายอ่ะ พี่ยิงไปแล้วมันไม่ตาย
<laughs> พี่ไอ้ผม ใช่เอออ๋อเซิร์ฟมันไอ้นี่พี่เขาเรียกอะไรมัน ping พี่คือดู ping มันกับ
โอ้โห
ping เราดิมันเก่าเกมมากเลยพี่พี่ไอ้ขอคำคมกับเกมนี้หน่อยดิพี่
นี่ขนาดมันได้เปรียบนะเนี่ย โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
กว่าจะกางมุ้งยุงกัดเต็มตัว
ไอ้ผมผมไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้เรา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 อยู่ในรูนี้ได้พี่เรา
เจอแล้ว <coughs> ร้อยเมตร
เราเล่น
อยู่รู
ร้อยเมตร
ซองเราอยู่ในลูเปอร์
อยู่
Bomb planted.
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเราอยู่ใน
โดน
อยู่รูจนแชมป์เลย
รูนี้ได้ ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ถ้าอยู่รูจน
คือ
จ จนแชมป์เลยไง
ถ้ามันกู้ระเบิดเราจะได้ยินเสียงระเบิดเว้ยแล้วเราก็จะโผล่เอาซองไปยิง
One enemy
ตาย
เฮ้ย
remaining.
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
เฮ้ย
ผมเจอผมเจอพี่ไอ้นี่ไง
โอ
Flawless.
ล้านเลย
้
เกียบเกียบเกียบ
ก็ซ้ำศพไปดิซ้ำศพไปดิ
โอ้แล้วพี่ไอ้โคตร toxic อะจังหวะเนี้ย เอาพี่ไอไม่ลงจริงมันสแกนไม่เพื่อนเราสแกน
โอ้แมงปอ แมงปอฉันกว่าจะสแกน
นี่นี่นี่พี่ไอพี่ไอไม่ต้องดันเดี๋ยวเราวางระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องมา site เราอยู่ดีพี่พี่เล็งรอเลย
Bomb
โอเค
มันจะมามันจะมาทางนี้นี่อ่า
planted.
เฮ้ย
ผมสแกนด้านหลัง
ไอ้เงียบกริบเลย
อุ้ยหลังอุ้ยแม่งมาทางนี้จริงว่ะ
โอ้แย่ละวัดกับวัดคอมกับยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เวียดยูทูบเบอร์
เฮ้ย เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โด
เฮ้ย
ไม่ได้เก่งเลยวะ
เอาดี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 เป็นลมไฟตาย
เบิ้ล
Last player standing.
เอื้อ
ด้วยไก่ย่าง
Valorant เอเลโก้ไอ้น้อง โอเค คลิปมีเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ตามนั้นคือจบ จำไว้นะครับ ดินน้ำลมหี